สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ แล้วก็พี่น้องทางฝั่งโขง เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปแนวทางดาวโจนส์ของคืนวันพุธที่ 17 กุมภาพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังของคืนวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์นะคะ ว่าผลเป็นยังไงนะคะ ดาวโจนส์ปิดที่บวกนะคะ ปิด 27535 ท้าย 5 นะคะ ท้าย 5 พี่น้องก็นึกว่ามันจะมา0อีก เพราะว่ามัน0มาติดกันก็เลยไปเน้น0นะคะ ไปเน้น0ออก 75 แต่ให้ 67 ไปนะคะ ให้ 67 59 58 หลุดแต้มนะคะ หลุดแต้ม สลับกันนะคะ 67 58 นะ อันนี้นี่ค่ะ 27535 นะ อันนี้สลับแต้มกัน พี่น้องก็ไปเน้นนู่นเลยค่ะ 0 เลย นึกว่ามันจะมา0อีก หลอกกันจริงๆนะคะ ก็หลุดไปนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ของวันอังคารหลุดไปนะ ทีนี้มาดูของ วันพุธนะคะ ของวันพุธที่ 17 วันพุธที่ 17วันพุธที่ 17 วันนี้เปิดลบนะคะ เปิดลบ เปิดลบ ก็ดูแล้วน่าจะปิดลบนะคะ วันนี้น่าจะปิดลบนะ พี่น้องจับคู่ให้นะคะ 40 70 80 50 0 อีกค่ะ น่าจะมา0อีก เพราะมันเปิด 61 61 กับ 14 นะคะ น่าจะหลักใกล้เคียงก็น่าจะ0น่าจะมาอีกนะ ก็ให้40 70 80 แล้วก็ 50 นะคะ 51 71 62 25 74 67 58 แล้วก็ 68 นะคะ 3 ตัวพี่น้องจับให้ 707 617 750 574 625 แล้วก็ 367 นะคะ ส่วนตัวเน้นนะคะ ก็จะมี 70 50 นะคะ 70 50 แล้วก็ 74 67 นะคะ 25 นะคะ แล้วก็ 71นะคะ71นะ นี่ค่ะ70 50นะคะ71 25 74แล้วก็67นะ ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องเลือกให้ก็ลองเลือกเองนะคะลองเลือกเองในชุดที่ให้ทั้งหมดเล่นตัวไหนก็กลับด้วยนะคะกลับด้วยนะคะ7007 4004นะคะ5005นะคะ7117ต้องกลับด้วยนะพี่น้องไม่เขียนกลับให้นะคะมันจะได้ไม่เยอะนะอันนี้คือที่พี่น้องเลือกให้นะคะถ้าไม่ชอบก็ลองจับเองเลือกเองได้นะคะพี่น้องคิดว่าวันนี้น่าจะมาประมาณนี้นะเพราะว่ามันปิดลบนะคะปิดลบ อาจจะปิดใกล้เคียง มันเปิดลบนะคะอาจจะปิดใกล้เคียงกับตัว เมื่อวานหรือตัว ปิดนะคะดูแล้วคำนวณแล้วน่าจะประมาณนี้นะคะตามสูตรนะคะมา หลักตามนี้ นะส่วนของเมื่อวานก็หลุดไปก็ต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปพี่น้องพาเฮงนะคะมาอยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆพรุ่งนี้ก็ อะไรเอ่ยหวยลาวเนาะลาวพัฒนาพรุ่งนี้วันพฤหัสนะคะเดี๋ยวดึกๆพี่น้องจะลงให้นะคะดึกๆจะลงหวยลาวนะใครที่ติดตามหวยลาว หรือชอบลุ้นหวยลาวก็รอติดตามกันได้นะคะ รอบนี้พี่น้องจัดให้ แน่นๆเป๊ะๆเลยนะคะปังๆ นะรอติดตามดูกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะดาวพุธเราก็ไปลุ้นกันตอนตี 4เนาะตอนตี 4ตื่นมาขอให้ทุกคนรับทรัพย์เฮงๆปังๆมีเงินมีทองใช้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ